สวัสดีครับกลับมาที่ช่องซันนะครับ ตอนนี้ช่องซันก็จะมา จะไปฟังไปล่าผีครับใน map Kampong ครับ
แล้วก็อยู่ แล้วก็อยู่กับผมนะครับซันดีวันนี้อยู่กับคุณซันแต่ว่าเสียงคุณซันอาจจะสะท้อนหน่อยนะฮะ <coughs>
นี่
เปิดไฟ
เดี๋ยวจะเป็นแอบเลยนะครับ
โอเคเข้าแมปกันเลยไปเลยวาร์ป ตอนนี้พวกเราก็ถึงแมป Kampong
เลย
<laughs> ตอนนี้พวกเราก็ถึงแมป Kampong กันแล้วและ
ใช่ครับ
และก็ ตอนนี้มีรายการใหม่ในช่องผมนะฮะช่องซันดีก็คือรายการคน หลอกผีไม่ใช่ผีหลอกคน <laughs> เดี๋ยวก่อนนั่นใครอะนั่นผี <laughs> ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม
เป็นครับมนุษย์
โอเค
เดินไปเลยครับคนนี้
โอเคไปกัน
เอาละถ้าหนึ่งคน
ฮึบ
ถ้าคุณจะได้ตายทันทีครับ
<laughs> โอ้ยผมเออคือแบบต้องถือมือถือไว้ใกล้กล้องเลยเนี่ยจะได้ยินเสียงคุณซันเนี่ย
โอเค ตอนนี้ กำลังรออยู่ครับไม่รู้เขาว่า ต้องรอกี่ปีครับ เนี่ย
สวยแล้วสวยแล้วตายแน่ๆ
นี่นะคือเราจะเอง
ของขวัญจากรีไฟ
ของวันนี้ก่อน
แป๊บหนึ่งนะขออันนี้ก่อนขอปรับเสียงเพลง
อันนี้ของคนรู้นะอันนี้ของคนรู้นะครับไม่ใช่คนรู้อะไรครับคนรู้หนาวครับ
แป๊บหนึ่งนะฮะ จือแป๊บหนึ่งขอปรับกล้องก่อน โอเค
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ทุกคนฮะผมมีอันนี้อยู่นะฮะมีเนื้อเรื่องซันมาอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อนขอบอกเนื้อเรื่องก่อน เนื้อเรื่องก็คือพวกเราต้องมาซ่อมเออกล่อง Wi-Fi ให้กับคุณตา แล้วก็พวกเราก็เจอผีนะฮะแล้วก็พวกเราชื่อว่าฮาคิน <laughs> ฮาขินขินหา นี่ฮะ ก็ตรงนี้
เจอกุญแจนะครับ
ผมเก็บเอง
ตอนนี้อยากได้กุญแจนะครับ
อันนี้ก็จะมีข่าวนะฮะข่าวเขาบอกว่าใครที่ไม่ได้หลับ เอ่อก่อนเที่ยงคืนเมื่อปีที่แล้วนะฮะ คือจะต้องเจอผีหน้าตาแบบนี้ <laughs> ผีหน้าตายี <laughs>
โอ้โหมันเป็นหัวผี
โอ้ย ผีแบบนี้เออน่ากลัวจริงเอ้ยคุณซันรอก่อนครับ เปิดประตูก๊อกก๊อก อู้ผมเอ่อทำให้ผมเสียงทำอ่ะทุย อืม จะปิดประตูทำเพื่อ คุณซันฮะคุณอยากกินน้ำเหรอคุณอยากกินน้ำเหรอแล้วทำไมไฟมันมืดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเออมันแกก่อนนะ
กุญแจเออคุณซันเก็บไปเลย เปิด
เตะ เตะเดี๋ยว
อืมในห้องน้ำไม่มีอะไรแฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะวิทยุ ไอ้บ้า น่ากลัว น่ากลัวมากน่ากลัวมากไอฮีไอฮีไอฮีฮิหุยหุยหุย ประชดแหละ <laughs> ประชดแหละบอกเลย
เปิดเคยแอบมาแล้ว
ไม่
เปิด นี่ไม่มีอะไร
อืมเฮ้ย
เข้ามาเลยครับ
เอาคุณซันคุณอยู่ไหนอ๋อคุณอยู่นู่น
แล้วก็ แล้วเด็ก ที่
อืม ผมไปดูห้องอื่นๆก่อนละกัน ห้อง
ออกมีกันได้เสร็จแล้วครับ อยากเอามาไม่ให้เด็ก
ไปดูห้องนี้กันเถอะเฮ้ยผ้า
เนี่ย
ผ้าเขียว นายแดงนายเขียว
ห้องนี้
ห้องนี้ล่ะ อย่าปิด อะไร
แต่ว่าตอนนี้เป็นสี่ค่ะสี่ห้าไหม
อันนี้คือ อืม ก็
สนิทแล้วผมใหม่
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่มีอะไรเลยอย่าปิดดิ อย่าปิดอย่าปิด <laughs> อย่าปิดในนั้นไม่มีอะไร โอเคพวกเราไปกันเถอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยอะไร ตรงนี้คือ อะไรอ๋อทางออก
ตรงที่เห็นอะไรนะ
อ๋อรอรอ อ๋อโอเคไปกันเถอะ เอา <laughs> โอเคเอ้ย เอ้ยใครเตะอันนี้เนี่ย เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปประมาณสองร้อย
งั้นวิ่งไปเลย
นำไปดีกว่าครับ
ผมวิ่งไปเอ้ยนี่ไงเขียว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  ปึ๊บปิ้งเสร็จแล้วตรงนี้ มี เสียบ นี่แน่โอเคเสียบกล้องวงจรปิดนะฮะ
โอเค ได้แล้วครับ
เออเขาบอกว่าให้ไปทดสอบน่าจะให้ไปทดสอบในบ้านนะฮะ ไปตรงนู้นกันวาง แล้วก็ดูอุ โอเคข้างนอก
ไม่ได้
เอ้า วัตถุประสงค์เขาบอกว่าให้สวดมนต์สวดมนต์อะไร
นะโมตัสสะ
แป๊บหนึ่ง
โตสัมมาสัมพุทโธ
อืม เอ่อตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะคุณซันหายไปไหนแล้ว
อยู่ตั้งสามคนเนี่ย
<laughs> โอเคไปทางนี้ What? อี
อะไรคะ
ผี
ตกใจ ตอนแรกนะ
เข้าห้องน้ำแล้วเข้าห้องน้ำแล้วไปแล้วเข้า เข้าห้องน้ำ ลองดูดีกว่าว่าในห้องน้ำมีอะไรทำอะไรได้บ้างเพราะว่าห้องน้ำเขาจะ เอามาทำเพื่ออะไร ถ้าไม่มีอะไร ผมได้ยินเสียงบางอย่าง
ผีอยู่ข้างนอก
ช่วยด้วย อ่ะผีเหรอ ผีอยู่ข้างนอกเหรอคุณซัน
ผีวิ่งตามผี ผีอยู่ไหนคะ
จ้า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 
จะเรียนดีกว่าเลย
โอเค ไฟมันมืดเนี่ยมือถือโทรศัพท์แบตหมดละมั้งเนี่ย ไฟไม่ติดเนี่ยว้าวตัวไร ตัวไร โอ้ โอ้ กลับรถกลับบ้านเถอะเนี่ยโอเค อะไรอะ
เดี๋ยว
ไปหลังบ้านกันไหม เนี่ยโอ้ย หลังบ้านตรงนี้มี มีมีกุญแจ
ไม่ได้ถูกแล้วว่า
นี่ได้กุญแจแล้วฮะ แล้วกุญแจเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า
กุญแจเอาไปฆ่าผีเปล่าเอาไปเสียบผีตายเลย
ไม่ได้ มาจากรอนี่มาจากรอเพราะฉะนี้มาจาก
ในผีในผีไม่เห็นน่ะ ไฟมืดอะ ในผีอะ ไม่เห็น
ไป
แล้วผ้าเขียวอะผ้าเขียวอะ ไอ้ผ้าสีเขียวตรงนั้นเก็บยังอะ
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยผ้าเขียว
ถ้าเขียว
คุณหยิบเอ่อผ้าสวดมนต์วาง สวดมนต์
แรงเงา
โอมนะโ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 อโน อโนนะโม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 โอ้ย
ให้ผมก่อนนะเรา
โอมนะโม
ไม่เจอไปหรือเปล่าอ่ะ สว่างครับ
สว่าง
เก็บอ่ะ
สืบสวนหรือกลับไปบ้าน เฮ้ยเขาบอกว่าให้กลับบ้านได้ กลับบ้านเลยไหม <laughs> แล้ว
สวัสดีครับ
แล้วเลย
ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าบอกว่าไม่ไม่
อ้าวคุณซันอยากกลับ คุณซันอยากกลับบ้านใช่ไหมนี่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 คือบ้านฮะนี่คือบ้าน
ไม่หนูว่าเย่
<laughs>
ไปสืบสวนต่อครับ
ได้ฮะ
ไปสืบสวนต่อครับ
ผมจำเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณซันคุณซันผมเห็นอะไรบางอย่าง มันเหมือน เออสามารถกดอะไรบางอย่างทะลุกำแพงได้นี่คุณซันคุณซันคุณซันตามมานี่ คุณซันตามมานี่ผมรู้ห้องไหนห้องอ้า ผี ไอ้ผี ผีเฝ้าอ่ะ คุณไม่เห็นผีหรอ
คุณคะเจออะไรต่างๆ
ผีมันบั๊กอะ
เราเห็นภาพนี้
อะไรอะ react ไอ้ผีตายเลยโอ้ยโอ้ยดิ้นดิ้น <laughs> ดิ้นเลย คุณ เนรเทศจีน เกิดไหนเนี่ยเกิดในบ้านเหมือนเดิม ซันอย่างนี้ผีมันอยู่ในบ้านดิอยู่ในห้องนั้นน่ะ
ไม่มีครับ
อ้าวผีหาย ปิดประตูสิครับ
โอเคครับไม่ต้องกลัวแล้ว
เออคือพวกเราตายไปแล้วหนึ่งพวกเรา จะเหลือชีวิตอีกสาม นั่นแหละ งั้น
ไหวครับแต่ว่าให้บาทครับ
คุณซันครับพวกเราอันนี้ดีกว่าฮะใช้วิธีโกงใช้วิธีการเออเปิดเกิดเปิดก๊อกน้ำทะลุกำแพง ไม่ได้อะทำไมไม่ได้ มันต้องอยู่แถวนี้ อ๋อ เอ้าไม่ได้หรือมันเปิดไปแล้วอะ หรือผียังอยู่ในห้องน้ำ ลอง ตื่นไม่ใช่เปิดออกมาตายอีกรอบนะ เฮ้ย ผีหาย
อ๋อผมผมกดเลยนะผมกดหน้าประตูห้องน้ำอ่ะผมกดตรงนี้
อะ โอเค งั้นปิดประตูเลย
ผมกดแล้วผีก็ออกมาเองเลย
<laughs>
เลยนะ
อืม ไปไหนต่อดี ห้องนี้เหรอ เออแล้วแล้วแล้ว
เดินไปเลยตามกัน
ตาย <laughs> เจอผี jump scare หนึ่งตัวแล้วฮะ ผี jump scare ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวตัวที่สองก็ไอตัวขาแน่เลย วาย
นี่นะคะ
พูดถึงก็มาหาเลย
ผมกำแพงอยู่ครับเมื่อกี้ผมเห็น
<laughs> มันทำอะไรของมัน
กลับเลยกลับเลยดีกว่านะ
เออ พวกเรากลับกันเถอะ ลาก่อนผี ฉันกลับแล้ว ไม่ซ่อม Wi-Fi ให้ลุงแล้ว กลับก่อนนะฮะ ตกใจหมด อะไรคือตก
บอกว่าการ มาและเมื่อคุณสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ
คือ
โอเคครับ
คือแบบ เออมันเป็นฉากจบ bad ending นะฮะ น่าจะใช่แหละ ตกใจหมด ฉากจบ ตกใจหมด <laughs> คุณทำสิ่งที่ทำไปแล้ว แล้วก็คุณกลับบ้าน กลับ
เดี๋ยวเป็นกำลังจะต้องส่งนะครับ
โอเค
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ บีบุย บีบุย อ้าว ผมบัก อ้าว หันหลังเฉยเลย เบ๊เบ๊บุยบุยบุย